สวัสดีครับอยู่พี่กอล์ฟ Golf Story นะครับ ตอนนี้นะครับ นกได้มากินอาหารที่เราได้วางเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ มา3ตัวเลยครับพ่อแม่ลูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอ้าวนี่ครับตัวที่บินไปเมื่อกี้ตัวเล็กสุดนะฮะ แล้วตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตัวเมียหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวข้างหลังนะตัวใหญ่สุดเลย นี่นะครับเขามากันเป็นครอบครัวนะครับ วันนี้เขามารอบที่2แล้วนะครับ ดูให้ลูกกินก่อนนะครับ แล้วก็ให้เมียกินนะแล้วตัวเองจะเป็นคนที่กินสุดตัวสุดท้ายนะฮะ โอเคไงฮะไปแล้วนะครับ2ตัว ตัวที่3นี่โอ้มีระบบระเบียบด้วยนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับ โอ้สุดยอดไปเลย นี่ให้ดูนะฮะนี่ น้องไลลา นอนนะครับไม่รบกวนนกนะฮะนี่แล้วนกเขาไม่รบกวนน้องไลลาอีกต่อไปนะครับเพราะว่าถ้วยอาหารของนกก็มีต่างหากถ้วยอาหารน้องไลลาก็มีต่างหากนะไม่ทะเลาะกันนะครับ โอเค ตอนนี้เขากำลังจิกินนะฮะยังไงครับยังไงครับ อิ่มแล้วเหรอกินไปแค่ไม่กี่คำเอง อ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้วอ้าวบินไปแล้วนะครับ แล้วตัวนี้ก็มาจิกนะฮะ คือก่อนหน้านี้เขามีป้อนอาหารให้ด้วยนะ ตัวแม่หรือตัวพ่อเนี่ยครับเขาเอาอาหารไปป้อนให้ตัวเล็กนะครับ แต่วันนี้ดูเหมือนว่าตัวเล็กโตขึ้นนะฮะก็เลยมากินเองได้นะครับ น่ารักอ่ะดูดิ กินไปก็มองเราไป คือเขายังระแวงพี่ก๊อฟอยู่นะครับ แต่คือถ้าเราลุกขึ้นหรือว่าพูดเสียงดังนี่คือเขาบินไปเลยนะ โอ้ดูครับดูครับ โอเคเรียบร้อยไปแล้ว